ความน่ารักของน้องเนาะ ก็เรียกพี่โบขึ้นมาแสบด้วยนะ แกงเขา แกงพี่เขา แต่ยังไงก็น่ารัก ชอบอ่ะ คนโก้เวลาน้องยิ้มแล้วมันดูสดใสเนาะทุกคน มันดูน่ารักอ่ะ ดูน้องแบบน้องสดใสดูแบบ มีความสุขอ่ะ อืม แต่ก็ เนาะดราม่าก็เยอะจริงๆอือ มาม่าปลากระป๋องเยอะมากค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ เอ็นดูลูกชายกับลูกสาว มาม่าปลากระป๋องเยอะจริงๆ กระดิก ทำอะไรคือแบบ ช่างเหอะ แต่น้องอยู่เหนือดราม่าแล้วค่ะ มีแต่ เอฟ ซี บางคน หรือ คนที่เขายังไม่อะไรหรือเข้ามาใหม่ ที่เขายังไม่รู้อาจจะแบบมีหวั่นไหวบ้าง แต่ก็ ไม่ใช่อุปสรรค อืม ไม่ใช่อุปสรรค เขาอยู่เหนือดราม่าแล้วค่ะ สองแสบนี้ น่ารัก สนุกมาก ทุกคนคอนวันนี้สนุกมาก น้องเก่ง เก่งมากๆ น้องก็เรียกพี่โบขึ้นมาแล้วน้องก็ให้พี่โบขึ้นมา ตีกลองให้น้องร้องเพลงอีก อืม ระลึกความหลัง ระลึกความทรงจำพี่ สนุกมาก น่ารัก
โอ้โห มันซะขนาดนั้น โอ้โห สองข้างเลย
ถูกเท้ามันสั้นโทษที สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านแล้วก็สวัสดี บ้านเพลงทุกๆคนครับ
โอ้โห
นามาตัวนี้ ปาดเหงื่อไหม เอ้ยได้จ่ายให้ไหมกี่เมา
เจ้าของร้านไปไหน
เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
อยู่ใส่ คือบอกมาต้อนรับ เพื่อนพี่น้องมาหาเนี่ย ไอ้โบ
พี่โบพี่โบ
เอาไอ้ไอ้ไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ตมึงเรียกพี่โบดิ
ไอ้โบมานี่ตีของดิ โบ
ไอ้โบ๊ทมึงดูไอ้เอดิเนี่ย
ไอ้เอ๊ะ มึงดีๆดิไอ้เอ๊ะ
เอามาแล้วมาแล้ว
ไหนอ่ะ ผมมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
เฮ้ย โอ้ใส่เสื้อด้วย
พี่โบมานี่พี่โบมานี่ โอ้โห
สวัสดีครับเสี่ยโบ
ถือว่าเป็นบุญมากนะครับผมได้เป็นเพื่อนพี่น้องกับเจ้าของร้านที่นี่ เอาขอเสียงปรบมือกับพี่โบ้หน่อยฮะ นั่งอยู่กับใครมุมมืดนั่งกับเมีย เมียน้อยเมียหลวง
เฮ้ย
เอาไม่ไม่ไม่เราบอกด้วยเออ มายืนนี่มายืนอยู่หลังผมทำไมล่ะ เป็นเจ้าของร้านนะเนี่ย แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่านุกปายก็เคยมาด้วยเนาะ หลายรอบแล้วใช่ไหมหลายรอบ รอบเดียวพูดเล่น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  พูดเล่นในพี่โบผมแกงแกงไปงั้นนะมารอบเดียว แต่รอบนั้นพี่โบก็มาพี่โบก็อยู่นี่ไหม เออโห ไม่น่าเชื่อว่าวันนั้นเป็นเจ้าของร้านกับนักร้อง แล้วก็มาช่วงหนึ่งได้มาร่วมงานกัน ฮะ พอใช่ไหมเนี่ย
โหล
ว้า เออพูดได้แล้ว นั่นปังน้องหนูเขาบอกนะ ก็ไม่ได้เจอพี่โบนานมากนะครับก็พี่โบก็บอกได้เลยว่า เปรียบเสมือน ผู้เริ่ม ริเริ่มสร้างลิสแบนด์ขึ้นมาด้วยกันอีกหนึ่งคนก็คือพี่โบ นะครับ แต่พี่โบก็ได้ออกมาดูแลกิจการนะครับเพราะว่าก็มีเมียเยอะ นะฮะต้องมาดูแลเมียคนที่หนึ่งที่สองที่สาม ไม่ใช่ก็ก็ค้านดี
อืม
นะครับพี่โบก็มาออกมาดูแลกิจการนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่โตมีมีมีแค่ที่นี่อ่ะพี่มีมีที่ไหนอีกปะ
ที่นี่ครับ
ฮะ
มีมีที่นี่ที่เดียว
บอกใช่ไหมดีๆดู บอกใช่ไหม
อ่ามีที่นี่ที่เดียวครับ
เอาที่นี่ที่เดียว
ครับ
ผมว่าอีกไม่นานเดี๋ยวน่าจะได้ขยายกิจการแน่นอนเออ อีกเยอะแยะ ไม่ต้องพูดสิ ก็คุยแขกๆอ้าว จริงๆเราอยากจะมาเลี้ยงส่งพี่โบตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ช่วงนั้นมันงานมันชนนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้มีเวลาเลยนะครับผม ก็ โอเคงั้นวันนี้พี่ยังจำเพลงที่เคยเล่นได้ไหม
ได้อยู่ครับ
อ้าว จำได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
เอออัปสรา จำได้ใช่ไหม อัปสราเนาะ
จำได้จำได้ ฮะ อะไรวะ
จำได้ปะอัปสราเนี่ยจำได้ปะเอ้ยรู้จักปะ เพลงใหม่กำลังมาแรง คืออัปสรารงป่ากายตาพญาเพิ่นเขาจะหรือจะตามหาต้อยตามหาต้อย เออคิดถึงมากที่เขาขอก่อนอีกทีหนึ่งพี่ กอดพี่โบเหรอ เมียเขานั่งอยู่เห็นไหมน่ะ ไอ้ป๊อปกอดแล้วบ่นี่กอดแล้วแน่มากอดแล้วแน่เดินอ่ะกอดเดินเดินเข้ามา มากอดแล้วแน่มากอดแล้วแน่ ได้ได้ สิ่งนี้ที่เจ้าเฮ็ดเห็นคือที่สุดเลย อ้าว ถือซะว่าวันนี้ มาเยี่ยมยามบ้านพี่โบแล้วกัน แล้วก็ร้านพี่โบนะครับ เยี่ยมเยือน เจ้าก็จะไปถักทีละ
นี่จะพยายามอะไรลูก
เออก็นั่นแหละเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เริ่มลิลิเริ่มก่อตั้ง วงเขาอย่างก่อน อ๋อลิสแบนขึ้นมา
<laughs>